และตอนนี้ค่ะพี่อ้นก็ได้อยู่กับท่านอาจารย์บุญยฤทธิ์สมบัติหลายค่ะ ซึ่งท่านเป็นประธานที่ปรึกษาสถาบัน The Act แล้วก็วันนี้ท่านให้เกียรติมาเป็นวิทยากรในงานวันนี้ด้วย เดี๋ยวไปพูดคุยกับท่านกันค่ะว่าวันนี้ท่านรู้สึกยังไงบ้าง ถามถึงความรู้สึกท่านอาจารย์นิดนึงว่ารู้สึกยังไงบ้างที่วันนี้ได้มาเป็นวิทยากรอบรมพนักงานทีมงาน The Act ค่ะ
ดีใจมาก ข้อที่หนึ่งก็คือว่าดีใจเพราะว่าเป็นองค์กรเป็นสถาบันทางด้านการให้ความรู้กับนักเรียนกับเยาวชน แล้วก็เป็นองค์กรที่มีการเตรียมความพร้อมตลอดเวลา เตรียมความพร้อมคือบุคลากร นโยบายเป้าหมายอะไรต่างๆ Product สินค้าต่างๆเนี่ยจะต้องเตรียมที่จะรองรับของแต่ละรุ่นแต่ละปี ค่ายวิชาการค่ายทุกค่ายเนี่ยจะได้มีการเตรียมตัวอย่างอย่างยอดเยี่ยมอย่างพร้อมมากคือเตรียมทั้งคนเตรียมอะไรต่างๆนานาเตรียมมาตรฐานในการบริการ เตรียมวิธีการเตรียมกระบวนการต่างๆ ผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมาก เพราะการพัฒนาคนการรองรับภารกิจอย่างนี้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ ลูกหลานที่พ่อแม่มอบหมายให้เราดูแลเนี่ยเราต้องดูแลให้ดีที่สุด ให้น้องเขาได้ประโยชน์ทั้งชีวิต ทักษะชีวิตและทักษะการเรียนรู้ที่ดีที่สุด เพราะฉะนั้นการเตรียมตัววันนี้เนี่ยเราเห็นความตั้งใจของผู้บริหาร เห็นความตั้งใจของพนักงานน้องๆชาว The Act แล้วดีใจแทนผู้ปกครอง ดีใจแทนลูกๆหลานๆเยาวชนที่จะมาอยู่ในค่ายของ The Act ครับทุกคนเลยครับ
<laughs> ให้อาจารย์การันตีนิดนึงว่าน้องที่มาเรียนกับสถาบัน The Act การันตีให้กับผู้ปกครองได้อุ่นใจนิดนึงว่าทางเราดูแลนักเรียนยังไงคะ
ในฐานะที่ผ่านประสบการณ์เรื่องเรื่องนักศึกษาเรื่องเยาวชนเรื่องนักเรียนมายาวนานนะครับ ผมทำงานด้านนี้มา สามสิบ ปี ผมได้ประเมินแล้วสถาบัน The Act เนี่ยมีศักยภาพมีความพร้อมสูงมาก ที่จะดูแลลูกหลานของท่านได้อย่างดีที่สุด ผมมั่นใจว่าลูกหลานท่านที่มาอยู่ในค่ายของ The Act เนี่ยขอโทษนะครับได้กำไรมหาศาลเลย ได้ทักษะชีวิตได้การเรียนรู้การใช้อยู่กับเพื่อน ได้ปรับตัวปรับใจได้เรียนรู้โลกใหม่ๆ ได้เรียนรู้ที่จะก้าวไปสู่โลกการแข่งขัน ทั้งทางวิชาการและทางการเอาตัวรอดปลอดภัยในสังคมที่งดงามได้ ผมเชื่อว่าบุตรหลานท่านจะได้คุณค่ามหาศาลจากค่ายของ The Act ทุกค่ายครับ มั่นใจทั้งมาตรฐานทางวิชาการ ติวเตอร์ ผู้สอน บุคลากร ทีมงานพร้อมทุกอย่างครับ ทีมงานเขาเตรียมดีมาก ผู้บริหารใส่ใจดีมาก ท่านเหมือนส่งลูกหลานมาอยู่ในครอบครัวใหม่ที่เป็นการเรียนรู้สังคมใหม่ของเด็กเยาวชน ลูกหลานหลายคนกลับไปบ้าน จะเปลี่ยนพฤติกรรม เปลี่ยนแปลง แล้วมีเป้าหมายชีวิต แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนต่างๆ ที่ท่านจะต้องแปลกใจและภูมิใจครับ ผมมั่นใจแล้วยืนยันได้ ขอโทษเกินร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ขอให้ท่านสบายใจได้เลยครับ ครับ
<laughs> เพราะฉะนั้นเรียกว่าอุ่นใจมาอยู่กับ The Act นะคะได้ในหลายๆส่วนด้วย
ครับ
ยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะ
ได้ทุกอย่าง
ขอบคุณค่ะ
ยินดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ